สวัสดีครับผมสำหรับมื้อนี้เสาร์วันพุธที่หกพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับอ่าพาพี่น้องมาขุดตาลครับ ตาลอยู่ข้างถนนนี่ครับเยอะแยะเลย นี่กำลังขึ้นกำลังงามครับนี่ แต่เขาปลูกก็ใช้เวลาประมาณจัก สองสามปีของได้ซ้ำนี่นะครับ นี่งามๆเลยนี่ ต้นแม่เพิ่นครับ ลูกเต็มต้นเลยนะ แม่ครับ ไว้ดกคักครับ ลูกมัน อยู่ทางล่างนี่เต็มเลยครับนี่ เต็มเลยเดี๋ยวสิพาไปขุดทางลุมครับ ต้นเริ่มเลยเอาไปแล้วสองสามนอนแล้วครับ ไปเบิ่งกันครับครับผมนี่ด้านล่างก็มีเยอะเลยครับนี่ ด้านล่างก็มีเยอะเลย นี่ กำลังงามๆครับ นี่ครับ เยอะแยะเลยลงจากต้นแม่เขา นี่ต้นแม่เขาครับ เต็มต้นเลย ตาลหมอครับมัน ตาลหมอมีบักตาลหมอกับบักตาลข้าวเจ้าครับตาลหมอที่หน่วยดำๆตาลหมอจะลูกสีดำๆแบบนี้ครับ ตาลข้าวเจ้าจะลูกสีขาวๆ ผมขุดไปแล้วก็หัน สองสามนอครับ ใช้เวลาพอหลายครับนอนละประมาณจัก สิบกว่านาทีก็แล้วนะครับอยู่บริเวณเดียวนะครับนี่ นี่น้อยใหญ่กว่าหมู่ครับก็เลย ไปพี่น้องเบิ่ง วิธีการขุดน้อยใหญ่ซ้ำนี่นะครับ อายุประมาณจักสามปีขึ้นนะครับตัวนี้ สามปีสี่ปีขึ้น เดี๋ยวลงมือเลยครับ ครับสำหรับถุงมือก็สิมี กรรไกรตัดกิ่งครับ คัตเตอร์แล้วก็เสียมครับ เสียมเล็กบองอ้อยครับ สั่งจากลาซาด้าตัวนี้เป็นเสียมเป็นมีดเป็นในตัวด้วยครับคมเป็นคม แข็งเป็นแข็งครับ ซับหินใดซับหากไม้ซ้ำได้ซ้ำหนึ่งขาดย่อยๆซ้ำเอาผ้าฟันนี่ครับ อุปกรณ์เนาะ เลยหน่อย สำหรับปาด การตาลครับ ลุยกันครับครับตัดตั้งแต่ก่อนครับ เปิดดินมาแน่ครับถึงเงาแล้วครับ เวลาเปิดนะครับ ครับน้องอ่ะน้องมาพูดของตาลครับเอาไปเห็นตาลบอนไซครับขนาดนี้จะทำได้หรือเปล่าครับขนาดนี้ครับอายุประมาณสักสามปี เขียนเขาดีครับเขียน ครับหักเลยสบาย ใกล้ๆครับ เงาครับ เงา เราเห็นรากเขานะครับถ้าเราเห็น รากเขาแบบนี้แสดงว่าเงาเขาสุดอยู่บริเวณนี้ครับ ความลึกของเขาก็ประมาณสัก ห้าสิบสิบเซนเจ็ดสิบเซนครับแล้วแต่ดิน ถ้าดินแข็งก็จะอยู่พื้นครับ ถ้าดินเขาแทรกลงง่ายเขาก็อยู่ลึกครับ แต่สูงสุดก็ประมาณนี้ครับเท่าที่ขุดมาดูหลายๆต้นครับ ไม่เกิน เจ็ดสิบเซนติเมตรหกสิบเซนติเมตรประมาณนี้ครับ ได้แล้วครับนี่อันนี้ซื้อว่าได้แล้วนี่ ดูใบเยอะเลย ตัดออกครับ ไม่ต้องตัดออก แล้วก็ตัดออก ได้แล้วครับนี่ อืม เหลือรากอยู่นิดเดียวนะครับนี่ เหลือรากอยู่นิดเดียวเลย เงาเลยครับ นี่ครับ ถึงครับ เนี่ย โอ้โห ไปมาแล้วครับนี่ อืม สวยงามนะครับ ก็เริ่มเลย แล้วต้อง ตัดลงครับ ตัดผมตัดผมครับ แล้วก็ ผมครับ ผมเลยผมเลย ตัด อย่างนี้ครับ เล็กๆดีดีกว่าคัตเตอร์นะครับ เพราะว่า ตาลมันเป็นไม้เซนครับ ไม้เซน เตอร์ก็ผมมีอยู่ คือเล็กๆไม่ได้ครับ ทำง่ายกว่า ไม่เป็นอันตรายต่อมือด้วย ไม่ลงลึกด้วยครับ เรื่องนะครับ เป็นจากลาซาด้าเช่นกันครับ สาวกลาซาด้าครับ เป็นรากเขาครับ เหลือเยอะรากช้ำมากครับ ส่วนที่แตกออกครับ ไปงอกใหม่ สร้างรากใหม่ ในกระถางครับ อันนี้ครับ เลื่อยทำง่ายครับเลื่อยเล็กๆเลื่อยหางหนู ไม่ลงลึกไม่บาดลึกครับ เราก็จะเหลือไว้ประมาณนี้ครับส่วนหนึ่งก็จะขยับขึ้นมา สูงขึ้นมาอีกนิดนึงครับ เพราะว่าเป็นกาบที่ ห่อลำต้นครับ กาบที่ห่อลำต้นอันนี้เปิดแล้ว เดี๋ยวเราออกมาเลย เบี้ยใหญ่เขาเอาไปใช้ประโยชน์ได้นะครับทำไม้กวาดได้ เบี้ยใหญ่ตัวนี้ครับ ตีออกแล้วก็สามารถไปทำไม้กวาดได้ครับเดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดู ออกมาเหมือนกัน อ่าอันนี้ยังไม่ กี่กาบแล้วครับ <coughs> ใช้คัตเตอร์ช่วยครับ คัตเตอร์จะได้ กาบลงไปเป็นชั้นได้ครับ ถ้าใช้เลื่อยเนี่ย เพราะว่าเขาเป็นเส้นใยครับ จะทำให้มัน ก้านมันฉีกกันลงไปครับ <coughs> เอาระดับเดียวกันนะครับ ไม่ต้องกลัวว่าเขาจะบาดเจ็บนะครับเขามีหลายชั้นครับ มีหลายชั้นที่หุ้มอยู่นะครับ แล้วเงินมีจะทำให้ลำต้นก็สูงขึ้นไปเรื่อยๆ ถ้าเราเปิดตัวนี้ออกนะครับลำต้นเขาก็จะไม่ขึ้นไปสูงนะครับ เอาอีกเลยนะครับ เอาตัวที่อยู่นอกสุดก่อนนะครับ ตัวที่อยู่นอกสุด อันตรายกับยอดเขาแล้ว อืม นี่เป็นตัวประคองเขา ปาดเขาออกเลย ประคองยอดนี้นะครับ อันนี้ก็ ประคองยอดเช่นกันครับ ก็ แก่แล้ว อืม เราจะใช้ประโยชน์ครับ ใช้ บังแสงแดดได้ครับเนี่ยต้นไม้ เอา มีคมนะครับวาง ขอบด้านขอบเขา คมครับ อ่ะโอเคครับมา เรียบร้อยครับ ครับผม สำหรับเช้าวันนี้นะครับเรามา ขุด ตาลต้นสวยๆนะครับเพื่อไปทำบอนไซนะครับ เดี๋ยวคงจะให้ตัดตรงนี้ออกอีกนะครับ เดี๋ยวเลี้ยงให้เขาเกิดรากก่อนนะครับ ก็คงต้องตัด ใบตรงนี้ออกก่อน เพราะว่าลดการคายน้ำครับ โอเคครับใบสวยๆนะครับ เก็บวัสดุอุปกรณ์ครับ ไป ดูวิธีการ ชำกันต่อไปครับ มาบ้านครับ ตอนต่อมาครับหลังจากเราได้ ตาลมาจากการขุดสักครู่นี้นะครับ ก็ได้ เรียงจาก เล็กไปหาใหญ่ครับหนึ่งสองสามสี่ห้าเลยห้า เง่านะครับในห้าต้น นี่ต้นเล็กๆก็น่ารักนะครับ ขนาดขนาดนี้ก็น่าจะ ปีนะครับ สองปีสองปีสามปีอันนี้น่าจะสามปีขึ้นครับพวกนี้ สามปีสี่ปีห้าปีขึ้นครับ เพราะว่าตาลนี่โตช้าครับโตช้า อ่าต่อมาเราจะ ลงมาแช่น้ำยาเร่งรากครับน้ำยาเร่งรากไว้สัก หนึ่งวันก่อนนะครับ เพราะว่ารากเขานี่ชำรุดเสียหายนะครับ รากเขาชำรุดเสียหายมากเลย อ่า สำหรับ น้ำยานะครับก็มีน้ำยาเร่งรากนะครับ สั่งจากจีนครับสั่งจากประเทศจีน อันนี้ชนิดน้ำครับ หนึ่งฝาต่อน้ำสิบลิตรครับ อันนี้เป็นชนิดผงครับจากประเทศจีนเช่นกันครับ หนึ่งช้อนชาต่อน้ำสิบลิตรหนึ่งช้อนโต๊ะต่อน้ำสิบลิตรครับ อ่ะ ลองผสมกันครับ ตัวนี้เป็นขุยมะพร้าวที่ ดึงออกจาก ตุ้ม ตอนกิ่งมะขามนะครับ อ่า ตัวนี้ หนึ่งช้อนครับ แค่นี้ครับ ตัวนี้เข้มข้นหน่อย โอ้ยังไม่เปิดเลยครับ เปิด จริงเลยเปิดจริงเลย อันนี้เอา ขนาดนี้ครับ ไปเลย แล้วก็คนให้เข้ากันครับ คนให้เข้ากัน อ่านี่อีกตัวหนึ่งครับที่ผมผสมไว้ครับสูตรดั้งเดิมครับ ก็จะมี กะปิ มีเครื่องดื่มชูกำลังมีผงชูรส มีน้ำเปล่าครับ แล้วก็เออแกะแค่นี้ครับ ผสมไว้แล้วนะครับ ใส่เข้าไปครับ สามช้อนชาครับสามช้อนโต๊ะ อุ้ยน้ำล้นน้ำล้น คนให้เข้ากัน แล้วก็เอาตาลลงแช่เลยครับ เราไม่ต้องล้างนะครับไม่ต้องล้าง แช่แบบนี้เลยนะครับ แช่แบบนี้เลย ให้ส่วนรากเขาสัมผัสให้เต็มนะครับ ส่วนรากเขาสัมผัสน้ำให้เต็มๆเลย แบบนี้ครับถ้าไม่พอก็ต้องเติมน้ำอีกนิดหน่อย ก็เติมน้ำอีก นิดหน่อย อ่าโอเคครับ แล้วก็เอาไปตั้งไว้ในที่ร่มครับ ตั้งไว้ในที่ร่ม ครับ สวยๆครับ เดี๋ยวจะ พรุ่งนี้ครับจะลงกระถางชำไว้ครับ ครับเอาไปเก็บไว้กับเพื่อนๆเขาที่สวนบ้านนอกครับ สวนนอกสวนนอกที่บ้านสวนครับ โอเคครับ เดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูอีกครั้งหนึ่งครับ อย่าลืม ขอบคุณที่รับชมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับผมขอบคุณและสวัสดีครับ